อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ใครที่รอคอยครับผมเนาะเลขมีที่มาเนาะหนึ่งปียังไม่เคยหลุดครับผมงวดที่แล้วอ่าสี่สามเจ็ดสามพี่น้องสองคู่สองหางเท่านั้นอ่าออกเต็มเต็มได้สี่สามพี่น้องเนาะเข้าเต็มเต็มอ่าชุดต่องวดให้มาแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้สิมาฟันโค้งสุดท้ายอ่าคุณแม่เพิ่นจะให้มาไปอย่าพลาดให้ตัวใดให้พิจารณาเบิ่งพี่น้องเนาะได้มาแล้วครับผมถือว่าอ่าสองคู่คือเราฟันมาแล้วพี่น้องอ่าเดี๋ยวรอติดตามเพิ่มพร้อมกันครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมเอาพี่น้องจำเพิ่นได้บ่พี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าเอามาแล้วพี่น้อง
เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับ
เออ
กันมาสองตัว
เออเอาอีหลีบอกว่าถือมัดปีเนี่ยถืออีหลีดีบ่
ครับ
ตามที่เจ้าอยู่น้ำเพิ่นมา
ครับบ่บนกระล่างบ่บนกระล่าง
เอาไม่เข้าบนก็เข้าล่าง
ครับ
เป็นจังสี่อยู่มัดปีเลย
แม่น
เออ
แต่ว่าก็บ่เล่นหลายเนาะเล่นแค่พอ
เออ
เสี่ยงดวงแต่ละครับเสี่ยงโชคแต่ละพันห้าพันละหมื่นแค่นั้นล่ะบ่ได้
เสียงโศก อ่า โอ้บ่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 เอาหลายเอาแค่แค่นั้น
ครับครับครับ
หมื่นสองหมื่น
ครับ
เออโอ
วัน้นี้ก็กันมาแล้วสองตัววันนี้
เอาเดี๋ยวอันต้องวดเพิ่นให้มาตั้งไหนไงเพิ่นให้มา
ไอ้คือว่าสำหรับนักวิ่งนะครับ
ชุดเต็ม
นักวิ่งชอบวิ่งก็ศูนย์เลยครับศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า เอาคือจังว่าหันว่าสามมาล้านเปอร์เซ็นต์
แมนครับแมน
โอ
สองตัวกัน้มานั่นได้ศูนย์สามกับศูนย์หกครับ
โอ้
กันมาสองตัวศูนย์สามกับศูนย์หกเด้อ
อ่ะเอาชุดเต็มมีตัวใดเนี่ย
เต็มแก่ไอ้หนึ่งสามศูนย์สามตัว
สามตัวก็มี
ครับหนึ่งสามศูนย์
เออ
หนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามนั่น
หนึ่งศูนย์สาม
แม่นแล้ว
อ่าชุดตองวดที่เพิ่นให้มาว่าหันมือนั้นว่างมาอ่ายังก็ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
อืม
ศูนย์หก
ศูนย์เก้า
แล้วก็กลับหัวศูนย์เก้า
อ๋อแต่ว่ากันมาคัดกันไอ้คัดคัดไว้แล้วได้ได้ศูนย์สามกับศูนย์หกก็พอ
เนาะ ที่เอ้าที่ว่าศูนย์เจ็ดบ่แม่น
ศูนย์เจ็ด
มันจังได
ตัวร่อง
ตัวรองติโอ
ตัวร่อง
้
ตัวไอ้ไอ้เด่นๆนั่นศูนย์สามกับศูนย์หก
ได้ยินคักแล้ว
ครับได้ยินคักแล้ว
เพิ่นว่าจังได
แต่ว่าเออเพิ่นว่าศูนย์นั่นมาก
ฮะ
สำหรับนักวิ่งชอบวิ่งนี่วิ่งไปเลยศูนย์
เอาวิ่งศูนย์เลย
อืมถ้าวิ่ง
โอ้เอาพี่น้อง
ครับมาเด้อครับเดี๋ยวผมไปทำนี่ก่อนให้แป๊บนึงครับสวัสดีครับ
งวดวังหันงวดวังหัน อ่าอ่าเอา พี่น้องเนาะนี่รบกวนเวลาคนงวดวังหันใครที่อยากว่าสายวิ่งเนาะพี่น้องเนาะวิ่งสามมาล้านเปอร์เซ็นต์อ่าวิ่งสามมาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพิ่นว่า อ่าสำหรับงวดนี้ อ่างวดสุดท้ายของปี อ่าแม่เพิ่นฝากมาแล้วว่าซั่นใครอยากวิ่งวิ่งศูนย์ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือเก่า อ่าการันตีด้วยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่า อ่าบ่เข้าบนก็เข้าล่าง บ่เข้าล่างก็เข้าบน งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเฮ็ดงานจังซี่แหละ กับเมียฮอดเลขออกสี่สาม ซื้อเบียร์กินทาแล้วพี่น้อง โอ้ เอางวดนี้ฝากมาแล้วพี่น้อง ฝากมาแล้วครับผม อ่า แต่ว่าติดศูนย์พี่น้องคันบ่อยากกันนั่นเนาะก็คือติดศูนย์ เพิ่นคัดมาให้พิเศษแล้วพี่น้อง อ่าสามตัว หนึ่งศูนย์สาม อ่าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์ อ่า เนาะ มีสามตัวพร้อม ปกติมีสามตัววะเพิ่นให้สามตัววะ
ปกติพอครับปกติมีแต่สองตัว
โอ้ งวดนี้เป็นพิเศษ
ที่พิเศษ มักหนึ่งหลักร้อย
เพิ่นมักหนึ่งหลักร้อย
แม่แล้ว
เพิ่นมักหนึ่งหลักร้อยติ โอ้ อ๋อ อ่า โอ้ไปซื้อ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งหลักร้อย
แม่นแล้ว
โอ้ เลย
ซื้อดีหลายใบแล้ว
ฮะ
ซื้อดีหลายใบแล้ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อตัวไหน
หนึ่งอันสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
อืม
อ่าเลขมีที่มาพี่น้องว่าอ่างวดว่าหันเพิ่นให้ อ่า เจ็ดสามกับสี่สาม เพิ่นบอกกับเจ้าว่าไหนเนี่ย
ซื้อดีอันนี่มาชุดมาร้อยมามาชุดมาบุญเพิ่นว่า
ศูนย์มาบน
มันซื้อสามศูนย์สองสามมาที่ใบแล้ว
โอ้สามศูนย์
อืมมามาก่อนมาซื้ออันนี้ก่อนมาก่อนมาซื้ออันที่สามบนมันออกล่างมันอันสองซื้อสามตัวมันออกล่างอัน ซื้อดีอันที่สามน่ะ
เออสี่สี่สามมันออกมันออกบน
มันออกบนมันสองตัว
มันออกออกแปดสี่สาม
เออ
อ่า แต่ว่าเพิ่นฟันมา เจ็ดสามสี่เอ่อสี่สาม
ที่สามเจ็ดสาม
เอ่อสี่สามเจ็ดสาม
ซื้อดีที่ใบมันมาถึง
อ่า มันไปออกบน
เราบนมันถึงสองตัวนั่นถึงสองตัวมันถึงสามมือของตัวแล้ว
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดก็
หนึ่งสามศูนย์มันไหนซื้อมันซื้อ
หนึ่งสามศูนย์
ซื้อที่หาใบนะ
อ่า
มาว่าศูนย์อยู่บน
ศูนย์ โอ้
ศูนย์เจ็ดล่างกันมาทีละ
โอ้ อ้าว
หนึ่งสามศูนย์บนศูนย์เจ็ดล่างมันบอกไว้น่ะ
เอาที่
อืม
เอา
เจ้าเป็นศูนย์เจ็ดบน
ที่ โอ้ศูนย์เจ็ดล่างเพิ่นว่า
โอ้ยล่างมันว่าสามศูนย์บน
โอ้สามศูนย์บน เอาพี่น้องเอ้ยป่านเอา นี่แหละก็คือ เส้นขาดปัดเพิ่นกลับไปฟังมากคือกัน แต่ว่ากา เพิ่นว่าบ่รู้ว่าถือมักบ่มักเด้น่ะบ่จักนำเพิ่น อืม
ที่เป็นเขากี้พี่น้อง
อ่าอ่า
ปวด มันหัวมึงเขาไป
อ่า เนาะ
นะ
อ
จานบัตรที่จานบัตรเนาะ
ืม อืม ได้ยินเพิ่นบอกบ่ล่ะว่าหั่น
ว่า
เอ้าเลขมีที่มา
จริงเลยล่ะ
เอาเพิ่นว่า
เอ้างวดที่เลี้ยวแม่พี่น้องมื้อนั้น วันที่หนึ่งบอกมาหาเอง
เอ่อมื้อเลขเช้าวันเลขออก
เช้าวันหวยออก เช้ามื้อสลากกินแบ่งเพิ่นสิหมุนแต่ไม่เจ็บก็ได้เพราะว่าเพิ่นพอดีเพิ่นมาเพิ่นมาล้อมหัวซอย เพิ่นเพิ่นว่าเลขแม่เพิ่นเขาทุกงวดเจ้ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าข่อยก็ฟังหูไว้หู
อ่า อืม
มีสองคู่
อืม
เจ็ด เจ็ดสามกับสี่สาม
อ่า
มื้อนั้น เจ็ดสามกับสี่สาม
แม่น
เออของเพิ่นนี่หลีอ่ะ
ออกของเพิ่นดีๆพี่น้อง
สลากกินแบ่งหมุนออกมา
อืม
สองตัวเหรอสองตัวสองตัว
บนออกบนสี่สาม
แปดสี่สาม
ออกสี่สาม
เอาเพิ่นเพิ่นเขียนตัวใดล่ะมาให้
อ่า เลขมีที่มา
โอ้เพิ่นให้แล้วบ่
ออกมาแล้ว
ให้ให้ตอนไหน
เอ้า นี่ดิ
โอ้เราให้แล้ว
นี่ฝาก
ถามเราแต่มื้อเช้าเพิ่นก็บ่ได้ว่า
ฝากกันอันมากก็มีผู้ใดบอกข่อยพี่น้อง
เออข้อยถามเราอยู่
เออ
เราบ่ทันเอาเราบอกเจ้าแล้ว
โอ้
โอ้เลขมีที่มาพี่น้อง
อ่า
ฟ้าวไปหาไว้เด้อเพื่อมีโชคมีหมานส่งท้ายปี
อ่า ครับ
เลขมีที่มา
อ่า
นั่น
เพิ่นว่า ถึงหมดปีพี่น้อง บ่เข้าบนกับเข้าล่าง
แต่ว่าเพิ่นฟันสาม
ฟันศูนย์
ไม่งวดที่แล้ว
ของงวดที่ผ่านมาฟันสาม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันสามข้อยก็ได้ยินอยู่
ฟันสามล้านเปอร์เซ็นต์เลย
สามสามเพิ่นว่า สามมาบ่รักเลยก็รักสิบอยู่น่ะ
อืม อ่า
รอบนี้เพิ่นฟันจัง
ฟันศูนย์
ฟันศูนย์ตัวเดียวศูนย์พี่น้องแล้วแต่เจ้าสิไปจับจังไหน
ครับผม นะ
หาบ่มักน้ำเพิ่นเอาเขียนไว้ให้เลยนี่ตัวเดียวศูนย์แม่นคือว่าบ่
อ่า อืม
ศูนย์
อ่า วิ่งศูนย์
อ่า
วิ่งตัวเดียวคือวิ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
แล้วก็เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งสามศูนย์
เราซื้อหนึ่งสามศูนย์บ่
อ่าหลายใบพร้อม
โอ้ลอตเตอรี่เนาะเพิ่นซื้อไว้
อ่าซื้อลอตเตอรี่ อ่าว่าหันเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่สี่สามหลายใบแต่ อ่าไปออกบน
วันนี้เราซื้อหนึ่งสามศูนย์ตี
หนึ่งสามศูนย์
เอาเขียนไว้ก่อน
หลายใบด้วย
เอออันนี้ลอตเตอรี่เพิ่น
อืม หนึ่งสามศูนย์
อ่า
อ่า
จับคู่สองคู่เพิ่นเนี่ยเพิ่นเน้นไปเลยล่ะมาไป
ก็นี่แหละก็สามศูนย์
โอ้สามศูนย์
แล้วก็ ศูนย์เจ็ด
โอ้ อย่าลืมกลับนำเด้อพี่น้องเด้อมีมีแค่นี้นะ
อ่า
ถ้าใครตาม
ศูนย์สามศูนย์เจ็ด
อืม
อ่าแต่ว่าลูกชายก็แอบกระซิบมาว่า อ่าอย่าลืมศูนย์หกเด้อว่าสัตว์คือมักโซนตัวบ่เนาะ
ตัวกันตัวกัน
เอาตัวกันบ่เหรอ อ่า แต่ว่าถ้าสองคู่จริงๆก็คือ
สามศูนย์
อ่าศูนย์สามสามศูนย์
ครับ โอ้
ศูนย์สามบน ศูนย์เจ็ดล่างเพิ่นว่า
คือว่าสามศูนย์ฉันเขียนไม่ติ
ถ้าสามศูนย์นั่นแหละ
เอา
อ่าหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์นั่นแหละพี่น้อง
ครับเอาเด้อพี่น้องเด้อครับเอา
อ่า
โลกแห้งหลายคนละ
หนึ่ง
อุ้ย
นั่นแหละหนึ่งสามศูนย์
เอามาการแดงนี่ไหมเนี่ย
เพิ่น
เห็นบ่นี่ บอกง่ายๆ รอบที่แล้วอ๋อที่หนึ่งน่ะเพิ่นอ่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าสามมันบ่
อ่าวิ่งสามวิ่งสาม
รอบนี้รอบนี้วิ่งรอบนี้วิ่งศูนย์
งวดนี้วิ่งศูนย์
โอ้เพิ่นบอกอีหลีมื้อนั้นพี่น้อง
อ่า
วันที่หนึ่งน่ะ
แอดมินกับบ่ได้ยินจากปากเพิ่นเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นคุยกันมากับอ่า
เสียด
ลูกชายเพิ่นและก็เซียนขาดปัดไปเฮียนนำหาฮอดเฮียนพี่น้อง เนาะก็เลยฝากมาให้ทางช่อง ชุดเต็มก็ให้มาพิจารณาเบิ่งแต่ว่าชุดนี้
เอามีความไม่แคนแคน
อ่า
เอามาแคนแคนแคนรวดมีสำนีหนึ่งเนาะ
เออ
เห็นหรือยัง
อ่าเอา
ใช่ยัง ลอตเตอรี่เด้อที่ว่าหนึ่งสามศูนย์นี่เพิ่นไปหยิบ
อ่า
เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้ว เอาพี่น้อง
โอ้เห็นบ่ละบาดพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่เนาะเดี๋ยวพี่น้องเอานี่
อืม
ลงมาต่ำลงมาอีกพี่ใส่หม้อหุงข้าว
เห็นบ่พี่น้อง
หม้อหุงข้าวรุ่นใหม่
อืม
เอฟ ซี สิบ่หิวข้าวนำบ่เนาะ
อืม อืม
เอฟ ซี สิบ่หิวข้าวนะ
อ่าพี่น้องก็ปรับกล้องจักหน่อยกันเด้
อืม
อยามบ่เห็นเนาะ
จะไม่เจอ
เพราะว่ายามก็ขึ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย พอเวลามัน
พูด
หน่อยเนาะ
พระจันทร์ขึ้นแล้วโอ้พระจันทร์ขึ้นสวยมากเลยเต็มดวง
อ่า อันนี้คือเลขมีที่มา
ฟ้าวๆไปหาไว้แน่
หนึ่งปีไม่มีหลุดครับ
หนึ่งปีบ่พี่รุดคือสิ้นปีส่งท้ายปีคือว่าพ่อตอนสิ้นปีพอดีมาหาเฮง
อ่า ครับผม
โอ้
หนึ่งปียังบ่ทันได้หลุดพี่น้อง
นะ ค่ะ มีแค่นี้
เนาะ อ่าแคปหน้าจอเอาพี่น้องเด้อ นั่นน่ะเลขมีที่มา
ค่ะ
อ่าสองตัว ถ้าใครอยากวิ่งคือวิ่งศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ่า
อันว่ากันนั้นแอดมินเจี๊ยบเขียนให้เพิ่นดอกศูนย์หก
อ่า แต่ก็ติดศูนย์คือเก่า
ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็มักอยู่
อ๋อ
แต่เพิ่นเน้นมาให้คือคือแค่นี้คือจังอ่าเจ็ดสามกับสี่สามนะพี่น้องแล้วก็สามตัวเดียวที่ว่าวิ่งนะ
อ่า อ่า อืม
รอบนี้ก็คือศูนย์นะรอบนี้คือศูนย์
อืม อืมอืม อ่า บอกเลยว่ายังบ่ค่อยหลุดพี่น้อง
แม่น มือนั่นแหละเพิ่นมาบอกอ่ะเจ็ดสามกับสี่สามนั่นแหละ
อืม
ลมพัดแห้งหลายวุบวุบ
เอา ตามนั้นนะครับผมเนาะ
อ่า
ฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
อ่า
ขอให้โชคๆมาๆลำๆเรื่อยๆสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สำหรับเลขมีที่มา
นี่ที่มา
เนาะสองคู่
สองคู่
อ่า
มหาเฮงศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ่า อ่า ครับผม
ตัวเดียวสามให้ตัวเดียวศูนย์งวดที่แล้วสาม
อ่า
แคนเป็นแคน
อืม
นี่ใครพี่น้องสิมือนี่สิกี้เขากี้
อืม
เห็นล่างหนึ่งอยู่
เอาแม่นบ่ที่เอ่อเพิ่นให้มาจังซั่นบ่คือ
เพิ่นว่าศูนย์อยู่บนเพิ่นมาเนี่ยหนึ่งสามศูนย์
ฮะ
หนึ่งสามศูนย์
เอากันหนึ่งสามศูนย์
อ่า อ่าอ่า
อืม ศูนย์เจ็ดล่างมา
โอ้หมายถึงว่าศูนย์นี่เพิ่น
บน
ปักหลักบนบ่
บนเลยว่าบนเลย
โอ้ฟังเอาเด้อพี่น้องแล้วแต่ว่าแล้วแล้วแต่
อ่า
เอฟ ซี จะพิจารณามึงไอ้เพิ่นอยู่น้ำเสี้ยนเพิ่นว่าศูนย์มาบน
อืมอืม
ที่
อืม
แล้วเดี๋ยวมันถือถือมันถือไล่งวดอะไรถือมันถือถือกับพี่สองงวดถือมันเท่าไหร่ก็บางทีละ
โอ
อ่า
้
พี่ต้องเห็นพี่สองงวดเท่าไหร่เนาะ
อืม
โอ้ นี่พี่น้อง
อ่า
นี่ซ้ำนี่
อืม
ศูนย์สามสามศูนย์
คืออะไรกินมันก็ว่าเก็บมาล้างมันก็ว่าเก็บล้างนี่โหลด
โอ้เจ็ด
อ่า
เก็บมาล้างอืม
ล่าง โอ้ว่าง่ายๆนี่บนล่างตัวนี้
บนล้างเลยเก็บมาล้าง
โอ้
คือไปเก็บ
อืม
เอา
เดี๋ยวแล้วมันมาศูนย์มันศูนย์
ค่ะ
ศูนย์มันมาบนศูนย์
สิบนสิล่างให้เอฟ ซี พิจารณาเอาฟังเอา
อืม อืม
เสี้ยน <laughs> โอ้เป็นเพิ่นว่าศูนย์
อ่า
มันว่ามันว่าบอกเจ้า
อ่า
เจ็ดล่าง
รถมาเห็นนะบอกบอกวกบอกท้ายเอาหรอกบอกคนรถ
โอ้ว่ามาหาแห้งหนดติ
อ่าอ่า
เออมันมันมาทายมันมาทายมันมา
อ้าว
เพิ่นเพิ่นบอกกล้อง
บ่บ่
เออบ่ต้องออกยากเอานี่
อ่า อ่าเพิ่นว่าฝากเสี้ยนเพิ่นมาพี่น้องเอาตัวนี้เลยเพิ่นว่า
อ่า เสี้ยนคุณไก่ก็ย้ำมาอีกแล้วแม่นคู่นี่แท้มันว่าชุดแท้ชุดแท้
เนี่ย <laughs> อ่าเอาตามนั้นพี่น้องขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผม
เอาเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
อ่าเอา
ให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ
งวดสุดท้ายของปีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ